เป็นหมอมันไม่ง่าย มาเลี้ยงควายกันดีกว่า เป็นอย่างนี้ไปได้ยังไง เรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเต้ยจะมาเมาให้ฟังค่ะ เรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวของทิวค่ะ ที่เขาเนี่ยกำลังโศกเศร้าเสียใจอย่างหนัก เพราะว่าสูญเสียแม่ที่เป็นครอบครัวเพียงคนเดียวไปค่ะ ทั้งที่ก็ยังไม่ได้ทำตามความฝันของแม่เนี่ยให้เป็นจริงได้เลยนะคะ นั่นก็คือการที่ทิวเนี่ยเป็นหมอนั่นเองค่ะ แต่ในขณะที่ทิวเนี่ยกำลังโศกเศร้าเสียใจ หลวงพ่อที่วัดเนี่ยแหละค่ะก็มาเรียกสติทิวค่ะ ว่าทิวตอนนี้เธอไม่ได้เหลืออยู่คนเดียวนะ ยังมีทุยลูกของควายน้ำอ้อยที่เขาอ่ะไม่ได้เอาไปพร้อมกับแม่ โอเค หลังจากนี้ฉันจะใช้ชีวิตอยู่กับเจ้าทุยเนี่ยแหละ หลังจากนั้นล่ะค่ะ เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ ควายของพ่อสุรเดชว่าที่คู่หมั้นของหนึ่งฤทัยเนี่ยตุยค่ะ หนึ่งฤทัยพอเห็นแบบนั้นเนี่ยก็นำเสนอค่ะว่ามันมีควายตัวหนึ่งนะ เจ้าทุยของทิวนั่นเองค่ะ พ่อของสุรเดชเนี่ยก็เลยเอาสุรเดชไปดิวมาให้พ่อหน่อยสิ พอทิวเห็นหน้าสุรเดชปุ๊บทิวก็แบบไม่มีทางที่ฉันจะให้ควายกับเธอ สุรเดชรู้สึกว่าแบบเครียดหนักมากก็เลยส่งลูกน้องของตัวเองเนี่ยไปขโมยทุยจากทิวมาค่ะ เกิดเหตุการณ์ชุลมุนวุ่นวายมากมายเลยนะคะ แล้วทิวเนี่ยจะทำสำเร็จไหม สามารถนำทุยเนี่ยกลับมาอยู่กับตัวเองได้อีกครั้งหรือเปล่า หรือว่าทั้งคู่เนี่ยจะต้องจากกันไปตลอดกาลนะคะ มาติดตามได้ในละครชุดทุนไทยเรื่องทุยจ๋า รับชมผ่านช่องทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ไทยพีบีเอส และ VIPA Application ค่ะ